สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในชุดวิดีโอ เกี่ยวกับการแนวทางการเล่นหมากฮอสนะครับ ในชุด บอกกล่าวเล่าแต้ม อี พี ที่สองนะครับ อี พี ที่สอง ยังต่อเนื่องจากชุด อี พี ที่หนึ่งนะครับ เป็นแต้มผสมสามตัวเรียงพบกับทางด้านห้าแต้ม นะครับ พบกับทางด้านห้าแต้มเขาก็ขึ้นมาปกติเนาะ ทีนี้เราก็ขึ้นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามไปนะครับเขาห้ามาเก้า แล้วก็ยี่สิบห้าไปยี่สิบเอ็ดนะครับทีนี้ แปดมาสิบสอง ยี่สิบแปดไปยี่สิบสี่ทีนี้ถ้าเขาดิ่งมาทางนี้ปุ๊บเราก็ไปยี่สิบสี่ไปสิบเก้า จากชุดที่ อี พี ที่หนึ่งก็คือเขายกตัวนี้นะครับแต่ทีนี้วันนี้เราเข้ามาแยกอื่นๆบ้างนะครับ เอาเข้ามาหนึ่งมาห้าเนาะ หนึ่งมาห้าเราก็ไปนะครับ แล้วก็กินไปตรงนี้นะครับ เข้ามานี่นะครับ แล้วก็แทรกเข้าไป เขาต้องกินฟรีเราอยู่แล้วนะครับเขากินฟรีเรา หกมาสิบทีนี้เราสวนตัวนี้นะครับ เราสวนเข้าไป ถ้าเขากินมานี่เราก็กินไปนี่ นะครับ เราก็กินไปนี่เลยอันนี้เราก็ชนะอยู่แล้วเนาะ ทีนี้แต่ถ้าเขากินแต่ถ้าเขากินมานี่ปุ๊บ ก็ให้เราลงมานี่นะครับ อ่าอันนี้เราก็ชนะแล้วนะครับจะกินมาทางไหนก็ช่างนะครับแต่กินมาทางนี้ก็โดนอยู่ดี โดนสามอันนี้ไปนะครับ โอเคกินไปถึงตาที่หกนะครับ ทีนี้ถ้าเขาขึ้นสิบสี่มาสิบแปด เราก็ไล่กิน เขาหลบนะครับ เราก็ตาม เขามานี่ปุ๊บเราก็มา จับท้ายไว้ ถ้าเขาลงมานี่ทีนี้ ลงนี่ก็ขึ้นไปนี่เขาจะขึ้นไหนก็ช่าง มานี่หรือมานี่หรือมานี่ ไม่ต้องสนใจยิงสองเลยนะครับ แค่นี้ก็ชนะแล้วปิดฉากเลยนะครับ ทีนี้ หนึ่งมาห้าเนาะต่อต่อเข้าไปนะครับ <coughs> ทีนี้ สองมาหก เหมือนเดิมนะครับเราขึ้นยี่สิบสามไปสิบแปดเหมือนเดิม ทีนี้เขาขึ้นสิบสามมาสิบเจ็ดอ่าเขาไม่เขาไม่เขาไม่เข้ามาอย่างนี้เนาะเขาขึ้นสิบสามมาสิบเจ็ดบ้าง สิบสาม สิบเจ็ดเราก็ขึ้นเบียดเข้ากินนะครับ เขาอุด พออุดปุ๊บเราก็ ต่อตัวนี้นะครับ <coughs> เรากินไปทางนี้นะครับกินมาทางนี้เราเขาขึ้นมา ปุ๊บเราก็เรียบร้อยนะครับ เรากินเรากินทางนู้นก่อนอ่า พอตัวนี้ยังไงก็ฟรีอยู่ดีตัวนี้นะครับโอเคนี่ก็ชนะไป นะครับ ครับมีอะไรผิดพลาดก็ แนะนำติชมเข้ามาได้นะครับ หนึ่งมาห้าเหมือนเดิมเราก็ต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูแยกอื่นๆบ้างเผื่อเขามีแนวทางเดินดีๆนะครับ ทีนี้เจ็ดมาสิบต่อต่อเรานะครับ เราก็ขึ้นไป ต่ออีกครั้งหนึ่งต่ออีกครั้งหนึ่งเนาะ เราก็ขึ้นไปนะครับ หนุนเข้ามา หนุนเราก็เตรียมตั้งต่อเหมือนกัน หกมาสิบปุ๊บ แล้วก็ยี่สิบสองมาสิบแปดนะครับเราเตรียมตั้งต่อ ทีนี้ ถ้ามาอย่างนี้เราหลุดเลยอันนี้เขาเขาโอกาสแพ้สูงนะครับเขาต้องลงมานี่ก่อน แล้วเราก็แทรกไปพอแทรกปุ๊บเขาก็ พอเราแทรกไปนะครับตัวนี้ เขาก็สิบเอ็ดมาสิบหกอ่าตัวนี้จะดีกว่านะครับแล้วเสร็จแล้ว เราก็เจ็ดไปสองอ่าเจ็ดไปสองจะดีกว่า พอนี้นี้ปุ๊บไล่เลยอ่าทันทีทีนี้เขาจะต้องมาเสียฟรี จังหวะนี้เขาต้องเสียฟรีอยู่แล้วเพราะถ้ามานี้ก็โยนกินฟรีเขาก็ต้องเส้นพอเส้นปุ๊บก็ทำให้โอกาสแพ้สูงอยู่แล้วอันนี้ก็ชนะไปนะครับ อ่ามาดูแยกอื่นๆบ้างเนาะ ยี่สิบสี่ สิบเก้าทีนี้สิบเอ็ดมาสิบหกบ้างสิบเอ็ดมาสิบหกเราก็ขึ้น ตัวนี้นะครับ เขาก็ขึ้นเจ็ดมาสิบเอ็ด เราหนุนไปเป็น คล้ายๆหัวมังกรนะครับฉีกออกมา เราก็ต่อ ต่อทำลายหมากนะครับ ทีนี้เราก็ต่ออีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เขาขึ้นสามมาเจ็ดหนุนเราไว้ไม่ให้เข้าไปบังคับตัวนี้ไม่ให้เข้าไปบังคับตรงนี้เขาหนุนมาก่อน นะครับเราก็ หนุนตัวนี้ขึ้นมาไม่ให้ตัวนี้ลงมาเช่นกัน นะครับ สิบเอ็ดมาสิบห้าทีนี้ เรา ปักอย่างนี้นะครับโอเค จะได้สวยงามนะครับ เขาลงมานี่ พอเขาลงมานี่ปุ๊บเราก็ พอยี่สิบมายี่สิบสี่เราสิบสี่ไปสิบนะครับ มานี่ปุ๊บ มานี่ก่อนนะครับ เขาเข้าฮอตแล้วทีนี้ ไปเข้าฮอตตัวที่สองนะครับ เอ่อ จังหวะนี้เขาเขาช้าแล้วช้าตัวนี้นะครับเขาก็ต้องขึ้นนี่ตัวนี้มา เราดึงมานี่ก่อนนะครับดึงมาอย่าให้เขาฆ่าฮอตได้นะครับ ทีนี้ เขาก็จะมาบังคับ เอ่อเดี๋ยวนะ สามสองมาสิบสี่มาบังคับเราก่อนนะครับเราก็ เข้ากินไปเลยนะครับเจ็ดไปสามสิบสี่มายี่สิบเอ็ดทำท่าจะฆ่าฮอตเรานะครับเราก็ไปกดนี่ก่อน กดปุ๊บถ้าคุณมานี่ก็เป็นไปไม่ได้นะคุณจะต้องโดนตัวนี้กินเขาต้องหลบพอหลบปุ๊บก็ฆ่าฮอตแค่นั้นเองนะครับ โอเคนี่ก็ชนะไปนะครับ อ่าทีนี้ ตรงไหนอีกบ้าง อ่าทีนี้สิบเอ็ดมาสิบหกเนาะ ยังอยู่ที่แยกสิบเอ็ดมาสิบหกทีนี้เราก็ยี่สิบหกไปยี่สิบสองเหมือนเดิม นะครับอ่าขึ้นตั้งทรงสามเหลี่ยมบ้าง แทรกเข้าไป หลบออกมานะครับ อ่าตั้งออกไปเหมือนเดิม ลงมานี่พอลงมานี่ปุ๊บเรากด ตัวนี้นะครับยังให้กระดิกได้ หนึ่งมาห้าลูปไปทางนู้นนะครับ บีบเข้าไปห้ามาเก้า พอห้ามาเก้าปุ๊บเราก็ซ้อนเข้าไปอีกทีหนึ่ง เป็นการบีบเกมนะครับบีบเกมเข้าไปสามมาแปด สิบเก้าไปสิบหกนะครับ เก้าไปสิบหกถ้าเขากินเขากินสิบมาสิบเก้าก่อนเขากินสิบมาสิบเก้าเรา สิบเจ็ดไปสิบสี่แทรกกินเฉยๆนะครับ ทีนี้เขาก็ต้องกินอีกตัวหนึ่งกับเราบ้างแล้วเขากินเขาก็กิน นะครับ กินสิบเอ็ดมาตรงยี่สิบปุ๊บทีนี้เราก็ ห้าไปหนึ่งไปเข้าฮอตกินเฉยๆเขาปิดนะครับ พอเขาปิดตัวนี้ปุ๊บเราก็สิบแปดไปสิบสี่ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับโอเคนี่ก็ชนะไปนะครับ ย้อนให้ดูเนาะ สิบเอ็ดมาสิบหกอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบสองเหมือนเดิมอ่า สองมาหกเป็นยังเป็นฉากเดิมนะครับก็จะย้อนให้ดูว่ามีอาจจะมีแยกที่แตกต่างออกไป อ่า ปิดปุ๊บ หนึ่งมาห้า เสร็จแล้วแล้วก็ยี่สิบสามมาสิบแปดนะครับห้ามาเก้า ห้ามาเก้าปุ๊บก็บีบเข้าไปอีกทีหนึ่ง สามมาแปดทีนี้ เราก็ทำอย่างนี้เมื่อกี้นี่กินมานี่ทีนี้กินตัวนี้มานี่อ่าสิบสองมาสิบเก้าบ้าง เราก็พุ่งขึ้นไปสิบเอ็ดมาสิบห้าถ้ากินมานี้ก็แพ้เราทันที เพราะเราจะไปนู่นนะครับไปนู่น แทรกไม่ได้แทรกโดนสอง อ่านะครับถ้าเขากินไปทางนี้เนาะ ทีนี้แต่ถ้าเขากินเจ็ดมาสิบหกอ่า เราก็ ยี่สิบหกไปยี่สิบสามนะครับเรากินอย่างนี้ อ่าตกไปตาที่สามนะครับตกไปตาหมายเลขสาม อ่า ทีนี้เขาขึ้นยี่สิบหกมาสามสิบปุ๊บเราก็กินอีกทีหนึ่ง นี่ก็เรียบร้อยนะครับ โอเคครับนี่ก็จะชนะไปนะครับ อ่าอีกสักแยกเนาะอีกสักแยกหนึ่ง ครับพอพอได้เป็นแนวทางนะครับต่อเนื่องจากชุด อี พี หนึ่งนะครับเป็นแยกเดียวกันแต่ว่ามีทางเดินที่แตกต่างออกมานะครับ อ่าทีนี้เดิน ยี่สิบสี่มาสิบเก้า อันนี้มาแล้วอันนี้ก็มาแล้วทีนี้เหลือสิบสามมาสิบเจ็ดอ่าสิบสาม สิบเจ็ดต่อตัวนี้เข้ามานะครับสิบสาม สิบเจ็ดต่อตัวนี้เข้ามา เราก็พุ่งขึ้นไป สองมาหกไม่ให้เราเข้าไปใกล้เลยนะครับ เราก็บีบไปอีก หกมาสิบแทรกกินเรานะครับเรา สิบแปดไปสิบห้าอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็สิบเก้ามาสิบหกอย่างนี้แล้วก็ ยิงสามนะครับ จะกินตัวนี้หรือจะกินตัวนี้ใช้เราใช้ตัวนี้กินอย่างเดียว มันจะบังคับมาให้เราให้เขากินมานี่ปุ๊บเราทำให้เราหลุดเข้าฮอตได้นะครับ ทำให้หลุดเราหลุดเข้าฮอตได้สิบสี่ไปเก้าปุ๊บเขาก็ สิบมาสิบห้าเขาเขาเยอะกว่านะครับเบี้ยเยอะกว่าแต่ว่าเสียเปรียบตรง เราขึ้นสูงกว่านะครับสิบห้ามาสิบแปด หกไปสอง หนีนะครับเจ็ดมาสิบ สามสองมายี่สิบเจ็ดอ่าหนุนตัวนี้ไว้ก่อนอย่าให้เพื่อนเข้ามากดดัน ถ้ามานี่ก็เข้ารูปเหมือนเดิมนะครับบังคับสองแต่กระดิกนี่หรือกระดิกนี่หรือกระดิกนี่หรือกระดิกนี่โดนหมดนี่หมดนะครับ ถ้าเขา ถ้าเขาเจ็ดเออสิบมาสิบสี่เนาะแต่ถ้าเขา สิบมาสิบห้าอ่าสิบมาสิบห้าเราก็เก้าไปหกนะครับบังคับกินฟรีตัวนี้อยู่แล้ว ทีนี้ สิบ ไปไหนได้บ้าง อืมสิบมาสิบห้าแล้วเก้าไปหกทีนี้ มันก็เดินตัวไหนไม่ได้นะก็กินฟรีอยู่แล้วเนาะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไร แต่ถ้าเขาเดินมานี่ก่อนสมมติว่าเขาเดินมานี่ก่อนเราก็จับกดนี่เลยนะครับ ไม่มีปัญหานี่ก็แพ้หมดแล้วนะครับ โอเคส่วนมากเขาจะเดินตัวนี้ซ้อนตัวนี้นะครับปุ๊บมานี่แล้วก็กระดิกไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ เราเดินสามสองมายี่สิบเจ็ด มีตรงไหนดิ้นได้อีก แป๊บหนึ่งย้อนแป๊บหนึ่งนะครับเรา จังหวะที่เรา กินมาถึงนี่เขาหนึ่งหนึ่งมาสิบเนาะ ทีนี้เราสิบสี่ไปเก้าเขาดิ้นตรงไหนได้อีก เขาสิบมาสิบห้าบ้าง เก้าไปหก สิบห้ามาสิบแปดนะครับเราหกไปสอง เจ็ดไปสิบ หนุนเข้าไป มานี่สมมุติว่ามานี่ มานี่ปุ๊บเราก็ เราจะหนุนกินฟรีเลยไหมกินฟรีเลยเลยก็ได้ไม่มีปัญหานะครับจับนี่ก็ได้ ไม่มีปัญหาแต่เราเราจับนี่ดีกว่า เพื่อให้เขาหนีไม่ออกหนีสองตัวนี้ไม่ออกนะครับหนีสองตัวนี้ไม่ออก ถ้าเส้นให้กินฟรีก็ยิ่งเสียเปรียบไปใหญ่ เขาอาจจะ วิ่งมานี่วิ่งมานี่ก็โดน เรากินม้วนมาทางนี้นะครับ โอเคนี่ก็ชนะไปโอเคครับ นี่คือบอกกล่าวเล่าแต้มชุด ผสมสามตัวเรียงพบกับห้าแต้มชุดที่สอง อี พี ที่สองนะครับก็เป็นแยกต่อเนื่องมาจาก อี พี ที่หนึ่ง หากมีอะไรผิดพลาดก็ ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับส่งข้อความเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาได้เลยว่าจุดนี้ผิดพลาดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามได้รับชมนะครับหวังว่าท่านจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อย ในชุด วิดีโอบอกกล่าวเล่าแต้มชุด อี พี ที่หนึ่งและ อี พี ที่สองนี้นะครับขอบคุณครับ